ที่เห็นเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมดทั้งนู่นนี่นั่นนะครับนะมีตรงนี้อะไรอีกนะครับโอ้โหนี่และนี่อะไรอีกนะครับว่าไปว่าไปอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงทีละจุด ปุ๊บโหออกอุ้มมานี่เลยนะ ไอ้ที่ได้มาใหม่แทนนะครับ2วันนะครับที่แล้วนะครับเพิ่งถึงนะครับจะเป็นแบรนด์ไหนอะไรก็ว่าไปนะครับนะเพื่อนก็ดูเอาเองนะเราเล่นผมเล่นแค่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็คิดว่าไอ้ กำลังส่งนะไม่ต้องแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดอะไรมากมายนะครับแค่15วัตต์ก็ นะเพียงพอละนะครับแล้วก็ได้ไมค์อีก2ตัวนะครับ มันจะได้มาได้ยังไงก็ซื้อมานั่นแหละนะครับ SM58 นะครับก็คือไมค์ที่เพื่อนเห็นอยู่ตัวนี้นะครับ ขึ้นชื่อนะครับใครชอบร้องกงร้องเกะรู้ว่าเฮ้ยโอ้ไมค์เนี้ยกำแน่นเลยนะครับเสียงเสริงโอเค ลงตัว perfect นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็เป็นเจ้าตัว SM57 นะครับซึ่งตัวเนี้ยผมคาดหวังอย่างยิ่งก็คือว่านะไว้อย่างนี้ SM57 นะคาดหวังอย่างยิ่งเพราะว่าตั้งใจนะครับจะทำเทปรีวิวเสียงเลยนะครับโดยเฉพาะก็คือตอนนี้ขายอยู่2ตัวใช่ไหมไอ้ D2H Cocobolo นะครับกับเจ้าLowden F50 ใช่ไหมไอ้ Rose กับ with Honduran Rosewood เอาว่าไปว่าไปนะครับตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูรอแป๊บนะครับ ปึ๊บ จุบ พัมพรำพามพัมพามนะครับเหมือนพ่อกับลูกกันเนาะคนละไซส์เลยแต่ผมบอกว่านะครับ เล็กพริกขี้หนูนะตัวนี้นะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับก็คือมันก็ดีทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเอาไปใช้ในแง่ไหนนะครับอันนี้ถ้าในแง่ร้องก็อ่ะแง่หนึ่งนะครับถ้าจะมาจับเครื่องดนตรีก็อ่ะนี่แง่หนึ่งนะครับมันจับไอ้เจ้าตัว Dynamic กับมันจับเจ้าตัว Dynamic Harmonic เนี่ย ได้แจ่มแจ้งนะครับเยี่ยมยอดเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะว่าไปว่าไปนะอ่ะทีนี้ดูต่อนะครับ นะเขาก็มีถุงใส่มาให้เนาะอ่ะว่าไป อ่ะต่อมานะครับ ถามว่าอ้าวแล้ววันนี้ทำอะไรกันอ้าวจะโชว์อย่างเดียวมันก็กระไรอยู่ก็ลุยเลยดีกว่านะไม่เสียเวลานะกล่องก็ไว้แถวนี้ยังไม่เป็นไร นะครับอยู่ข้างๆมีเสียงหวืดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว ไม่ยากไม่ยากนะเดี๋ยวจัดแจงนิดหน่อยนะครับ เสียงหอนเป็น เสียงไมค์หอนไม่ใช่เสียงหมาหอนไม่ต้องกลัวผีนะครับเพื่อนครับ มุกบาท2บาทเนี่ย อ้าว แหมลีลาเยอะจริงเลย ลองดูนะครับว่ามันให้กำลังเสียงประมาณไหนนะครับอันนี้คือปิดเล่นนะครับเพื่อน อ่ะทีนี้ต่อมา เดี๋ยวลองใช้แอมป์บ้างนะครับ15 วัตต์เนี่ย จริงๆก็ค่อนข้างดังอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเอาแค่ประมาณหนึ่งกันให้เพื่อนได้ไอเดียว่านะเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เร่งสุดนะเอาแค่ให้พอได้ไอเดียนะครับเดี๋ยวข้างบ้านมาด่า ดังอยู่นะนี่แค่ครึ่งทางนะเพื่อนนะโอ้โหก็โอเคแหละนะทีนี้ นะตอนเดี๋ยวผมเล่นด้วยร้องด้วยแล้วกันนะครับยังมีเพลงโปรดที่คิดถึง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 นะครับอ่ะ ฮัลโหล1 2 3เช็ค1 2 3เช็ค นะดีว่าอ่ะมีเพื่อนมาช่วยเป็นตากล้องให้หน่อยวันนี้นะครับเบาแรงไปได้เยอะนะอ่ะ บทเพลงที่จะใช้นะครับผมว่านะ เพลงอื่นก็มีอยู่ในใจนะครับเพื่อนแต่ว่าผมคิดว่าเพลงนี้มันครบรสนะผมเข้าใจผมก็อาจจะแบบเซ็งอยากเปลี่ยนเพลงบ้างนะครับจัดให้ได้หมดนะครับจะเอาเพลงยุคไหนแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบเพลงยุค 90 ซะมากกว่านะครับ เพลงไทยเนาะเพลง ป๊อปทั่วไปนะอ่ะว่าไปทีนี้เราดูว่า ไอ้เพลงเนี้ยนะครับผมก็เคยเล่นกับไอ้เจ้าตัวเราเด่นนะยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บของอินคานั่นเองยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บของอินคานั่นเองนะครับเดี๋ยวดูว่ามันครบรสอะนะจะใช้ปิกนะครับก็ได้นะครับจะใช้ เทคนิคนะได้หลายเทคนิค strumming ก็จัดไปเลยครับอย่าให้เสีย นะครับ จากคนคนที่เคยมีใจ จากคน คนที่เคย <coughs> หาคีย์ก่อนหาคีย์ก่อนจากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไป เป็นไม่มี จากคน คนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไป เป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมทุกสิ่ง รบร้างเรื่องวันวาน จากเขาไปเห็นกันคงดี จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไป เป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจ ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปให้ไกลมันยังดีกว่า คนที่รักร่างกายนั้นเจ็บไม่นาน คนไม่รักใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไรอะไรอะไร ไร เจ็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา